ถึงเวลา เปลี่ยนแนวคิดใหม่ในการใช้ชีวิต WisePark Community แห่งใหม่ใจกลางมีนบุรี ที่ออกแบบเพื่อ All Gens พร้อมเทคโนโลยีดูแลคุณภาพชีวิตคุณ ครบทุกความต้องการในที่เดียว Community Mall ที่พักอาศัยและพื้นที่สีเขียวกว่า สิบสอง ไร่ กับแนวคิดใหม่ WiseCology ที่ผสาน สาม ด้าน เทคโนโลยี การใช้ชีวิต และสิ่งแวดล้อม Smart Living คิด เทคโนโลยี เพื่อสังคมแห่งความสุข ด้วยที่สุดของทำเลและการเดินทาง Transportation Center ตั้งอยู่ใจกลางย่านธุรกิจใหม่ The Next ซี บี ดี รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย เชื่อมต่อการเดินทางทุกรูปแบบ จะไปไหนก็ง่าย คุณจึงมีเวลาเหลือทำสิ่งที่คุณชื่นชอบ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน Convenient Lifestyle ช็อป ชิม ชิล ที่นี่จึงมีครบทุกความต้องการของคุณ ด้วยระบบรักษาความปลอดภัย Security Intelligence ทั่วทุกพื้นที่ในโครงการ คุณจึงใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ มั่นใจ และมีความสุข Sustainable Life คิดเพื่อคนทุกรุ่น ทั้งวันนี้และอนาคต ด้วยการออกแบบเพื่อคนทุกรุ่น All Gen Design สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่หลากหลาย Multi Dimension for Multi Lifestyle รวมถึงพื้นที่ส่วนกลาง และในพื้นที่สีเขียว ที่นี่จึงตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณและทุกๆคน ด้วยบริการดูแลสุขภาพ Health Service ที่ปรึกษาแพทย์ได้ทันทีผ่านระบบออนไลน์ มี Health Station ที่ตรวจสุขภาพของคุณได้ทุกวัน และเทคโนโลยีแจ้งเตือนฉุกเฉินภายในห้อง เพื่อดูแลและปกป้องชีวิตของคุณ Environment Friendly คิดเพื่อรักโลก เราดูแลธรรมชาติ Grow Green เพื่อให้ธรรมชาติกลับมาดูแลคุณ เราลด แยก รีไซเคิล เพื่อให้ขยะลดลง เราลดการใช้พลังงาน ออกแบบอาคารให้เย็นลง และเลือกใช้พลังงานสะอาด เราประหยัด บำบัด หมุนเวียน และคืนน้ำสะอาดกลับสู่ธรรมชาติเพื่อทุกชีวิต เราใช้พันไม้ฟอกอากาศบนพื้นที่สีเขียวกว่า สิบสอง ไร่ เพื่ออากาศสะอาดและสดชื่น ทุกครั้งที่คุณสูดลมหายใจ WisePark Community ใหม่สำหรับคนทุกรุ่น เพื่อการใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัวและยั่งยืนตลอดไป WisePark The Next Urban Community for All Gens by AssetWise.